สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพบกับกับผมนะครับชมพู่สิทธิพงศ์นะครับจาก Toyota ดีเยี่ยมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ Toyota ดีเยี่ยมสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้จะเป็นการเปิดตัวนะครับ Hilux Revo รุ่น Minor Change ปี สองพันยี่สิบ นะครับข้างหลังผมเนี่ยจะเป็น Hilux Revo Rocco นะฮะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมผมจะพาทุกท่านนะครับดูออปชันนะครับผมว่ามีอะไรที่แตกต่างเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อนหน้านี้บ้างนะครับผมเริ่มจากกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าจะมีการออกแบบใหม่นะครับผมลักษณะกระจังหน้าจะเป็นสีดำสังเกตนะครับรุ่นใหม่ของ Rocco เนี่ยจะมีการออกแบบโลโก้จะเป็นสีแบบจัดให้แบบพรีเมียมเลยสำหรับตัวท็อปนะครับผมในส่วนของความเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Rocco นะฮะกระจังหน้าไฟหน้ากันชนหน้านะครับจะให้เป็นวัสดุแบบเกรดดีเลยครับผมแล้วก็ไฟหน้าที่เป็นเอกลักษณ์และก็เด่นชัดเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี Bi Beam Projector นะฮะไฟหน้าแบบหล่อสุดจัดจริงๆเลยนะฮะถัดลงมานะครับผมจะเป็นไฟตัดหมอกที่มีการตกแต่งเมทัลลิกสีเข้มนะฮะตรงนี้เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าความปลอดภัยด้านหน้าเนี่ยมาให้ครบเลยจริงๆนะครับทั้งไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหน้าด้วยนะฮะถัดมาครับท่านผู้ชมครับล้อแม็กสี two-tone ลายสปอร์ตเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วเป็นยาง all terrain นะฮะแล้วมาดูรูปโฉมนะฮะรูปโฉมของ Hilux Revo Rocco วันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะสี White Pearl รูปโฉมเนี่ยแน่นอนครับสื่อถึงความสปอร์ตความดุดันความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็คิ้วหรือว่าซุ้งล้อเนี่ยนะครับจะเป็นสไตล์แบบสปอร์ตแล้วก็มีการแบ่งสีดำแล้วก็สีใส่รายละเอียดตัวสีที่เป็นเมทัลลิกสีเข้มนะฮะเป็นสีเทาเข้มนะครับผมถ้าเป็นตัว Rocco ฮะกระจกมองข้างจะเป็นสีดำแต่มันจะเป็นสีดำแบบด้านแต่มีความเป็นประกายฮะซึ่งให้อารมณ์ที่เป็นแบบความเท่ที่ไม่เหมือนใครมือจับประตูสีดำครับผม ตัวนี้ sport bar ของตัว Rocco ก็จะมีการตกแต่งเป็น Aero Part นะครับดีไซน์ใหม่นะครับเป็นลักษณะใหม่ถัดมาครับจะเป็นสติกเกอร์ของ Rocco เนี่ยนะครับสติกเกอร์สีดำดูเหมือนภูเขานะฮะเป็นกราฟิกลายภูเขานะครับไฟท้ายครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นว่าจะมีการออกแบบให้เป็นเลขแปดนะต่อมาครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับผมมือจับประตูท้ายนะฮะเป็นสีดำแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Hilux มาให้พร้อมเลยนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมด้านความปลอดภัยด้านท้ายครับท่านผู้ชมครับจะมีทั้งเซ็นเซอร์กะระยะถอยแล้วก็มีกล้องมองหลังครับผมเป็น back camera นั่นเองครับ ฝาท้ายจะมีอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงนะครับทำให้สะดวกสบายในการใช้งานนะครับไม่หนักเวลาที่เปิดปิดครับผม นะครับ สเปคนี้มาจากโรงงานเลยครับผมนะครับเปิดง่ายครับท่านสุภาพสตรีนะก็สามารถเปิดได้อย่างง่ายดายครับผม ความปลอดภัยของ Hilux Revo Rocco สองจุดสี่ รุ่นนี้นะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นระบบ วี เอส ซี นะฮะควบคุมการทรงตัวนะครับผมแล้วก็มีระบบ ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับมีระบบ เอช เอ ซี นะครับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาในส่วนของตัว Rocco สองจุดสี่ ด้วย ก่อนหน้านี้จะมีแค่ สองจุดแปด นะครับที่จะมีระบบ วี เอส ซี ที อาร์ ซี เอช เอ ซี นะฮะในส่วนของระบบช่วงล่างจะมีการปรับปรุงใหม่นะครับ Revo ที่เป็นยกสูงนะครับทุกเกรดรุ่นนะฮะโดยเฉพาะรุ่น Rocco ด้วยเนี่ยช่วงล่างจะเป็นแบบ Superflex Suspension ก็หมายความว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของโช้คและก็แหนบใหม่แหนบจะมีการลดแหนบลงมาจาก ห้า แผ่นเป็น สาม แผ่น วัสดุของแหนบเนี่ยจะใช้เป็นแบบเหล็ก High Tensile Steel นะฮะซึ่งจะให้ความแข็งแรงในการรองรับน้ำหนักการบรรทุกแล้วก็การโดยสารได้อย่างนุ่มนวลนะฮะพูดง่ายๆว่าช่วงล่างเนี่ยขับขี่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะฮะระบบความปลอดภัยเฉพาะรุ่น Rocco นะครับถึงจะมีตัวนี้นะครับคือระบบ Toyota Safety Sense นะครับจะมีระบบนะฮะ Pre Collision System นะครับระบบป้องกันก่อนการชนนะครับมีระบบ Lane Departure Alert นะฮะระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะครับแล้วก็ยังมีระบบอีกตัวนึงฮะระบบ Dynamic Radar Cruise Control ก็คือระบบที่ช่วยควบคุมในเรื่องของการกะระยะเวลาที่ใช้งานระบบ Cruise Control นะฮะช่วยให้ผู้ขับขี่นั้นขับขี่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะอีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับใน Hilux Revo โฉมใหม่เรานะครับผมก็คือระบบ วี เอฟ ซี วี เอฟ ซี ก็คือระบบ Variable Flow Control ฮะ Variable Flow Control เนี่ยจะช่วยควบคุมน้ำหนักพวงมาลัยให้สัมพันธ์กับความเร็ว ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเข้าไปดูห้องโดยสารนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับผม Revo Rocco ครับผมห้องโดยสารนะครับกว้างแล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำเน้นความเป็นสปอร์ตนะครับห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นสี Piano Black เป็นวัสดุชิ้นใหม่ เป็นสีออกเทาๆที่มีประกาย อยากให้ทุกท่านสังเกตตรงนี้ครับผมตัวนี้คือไฟ Ambient Light นะครับเรียกว่า Ambient Light ตัวนี้มี child lock ให้ด้วยช่วยเสริมความปลอดภัย คือป้องกันให้ลูกๆหลานๆของผู้โดยสารนะครับไม่ให้เกิดอันตรายเวลาที่หากเขาอยู่ในรถเพียงลำพังนะครับถัดมาครับเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารตอนหน้ากันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้างกุญแจออกแบบใหม่นะครับ ทรงกุญแจจะคล้ายๆกับ Fortuner นะครับก่อนหน้านี้จะเป็น Jackknife Key นะครับแต่รุ่น สองจุดสี่ Rocco ตัวใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นแบบ Push Start แล้วก็ระบบ Smart Entry ฮะการใช้งานนะครับสะดวกสบายแม้ว่าเราไม่ได้พกกุญแจนะครับ เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผมแปดทิศทาง นะครับตัวนี้ปรับตรงน่องนะครับ ปรับลงนะครับผม แล้วก็เอนหลังเอนหน้านะครับแผงประตูข้างมีการตกแต่งสีเทาที่เป็นประกายนะครับให้อารมณ์ดูคลาสสิกแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตด้วยตรงนี้ที่พักแขนเป็นหนังนะฮะ ภายในห้องโดยสารนะครับคอนโซลต่างๆเขาเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากเลยนะครับดูสปอร์ตดูสดใสมากเลยทีเดียวครับตัวนี้นะฮะการสตาร์ทอย่างที่บอกครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะฮะระบบ push start กดปุ่มครับผมกดปุ่มรุ่นนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือระบบ cruise control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะฮะ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีนะฮะ แต่ สองจุดสี่ ปัจจุบันโฉมใหม่รุ่น Minor Change ตัวนี้จะมีแล้วนะครับผม มาตรวัดเนี่ยออกแบบสวยงามนะฮะ ดูนะฮะ เป็นแบบ Optiton เนี่ยมันดูให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับ เพิ่มสุนทรีในการขับขี่มากเลยทีเดียวครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตกแต่งขึ้นรูปเย็บด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะฮะ ต่อมานะฮะ บริเวณไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึงก็คือ สองจุดสี่ Revo Rocco รุ่นนี้ครับ จะมีการรองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะฮะ ผู้ขับขี่นั้นนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ เล่นออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ต่อสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ดึงเอาข้อมูลต่างๆ จากสมาร์ทโฟนนะครับ โชว์ที่หน้าจอนะครับ จอนะครับออกแบบหรูหรานะครับ เป็นแบบทัชสกรีน แปด นิ้วนะฮะ งานเขาเนี้ยบจริงๆนะครับ แอร์เป็นแบบออโต้นะฮะนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ดูดีมากครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นระบบเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะฮะ เป็นแบบ sequential shift sequential shift ก็คือว่าเข้ามาที่เกียร์ D นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นโหมดเป็นคล้ายๆกับเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าให้ออปชันการขับขี่ที่ตอบสนองต่อการใช้งานของผู้ขับขี่นะฮะ โอเคครับ จะมีโหมดการขับขี่แบบ Eco Mode นะฮะ Eco Mode ก็คือโหมดประหยัดน้ำมัน แล้วก็โหมด Power Mode Power Mode เนี่ยเป็นโหมดที่ใช้ความเร็วนะฮะ แล้วก็สามารถเร่งสปีดได้อย่างทันท่วงที ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มอัตราเร่งที่มากขึ้นนะฮะ เราสามารถใช้โหมด Power Mode ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้โหมดอะไรเลยก็สามารถใช้ได้คือโหมดเกียร์ D ธรรมดา ตอนนี้ก็นั่งได้สบายนะครับ แล้วก็ควบคุมพวงมาลัยได้อย่างมั่นใจมากเลยนะครับ พวงมาลัยของ Revo Rocco นะฮะ ก็สามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ยื่นเข้ามานะครับ ดันออกนะครับ ขึ้นลงได้ คือปรับได้ตามความเหมาะสมของผู้ขับขี่นั่นเองครับ คอนโซลตกแต่งใหม่นะครับ มีการแบ่ง layer กันชัดเจนนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำ piano black แล้วก็ตรงนี้สวยมากครับ เป็นสีเทาที่เป็นประกายนะครับ ตรงบริเวณคาดตรงกลางหน้าคอนโซลตรงนี้ฮะ แอร์แบ็กนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับ ให้มา เจ็ด ใบเลยครับ แอร์แบ็กนะครับก็จะมีทั้งผู้ขับขี่แล้วก็หัวเข่าผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ม่านด้านข้างนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ม่านด้านหลังนะฮะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะเพิ่มเข้ามารอบคันเลยครับผม โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับผม ครับผมสำหรับ Revo Rocco สองจุดสี่ นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบดีเซล Common Rail นะฮะ V Turbo แล้วก็ Intercooler นะครับผม แล้วก็ให้กำลังแรงม้านะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผมที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบนะครับผม แล้วก็จะมีในการอัปเกรดในเรื่องของหัวฉีดอัจฉริยะครับผม เป็นหัวฉีดเชื้อเพลิงแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ ไอ อาร์ ซึ่งจะให้ความประหยัดน้ำมันในการสั่งจ่ายน้ำมันได้อย่างแม่นยำนะฮะลำดับถัดไปนะครับก็จะไปดูเรื่องของการ Test Drive นะครับ แล้วก็ทดลองขับนะครับผม อันดับแรกนะฮะผมจะใช้โหมดเกียร์ D ธรรมดาก่อน ตอนนี้เราอยู่บนถนนนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ ซึ่งรถที่เรามาทดสอบเนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ แล้วก็ระบบ โฟร์ wheel ของเราเนี่ยจะเป็นแบบ part time นะครับ เป็นเส้นทางแบบคล้ายๆออฟโรดนะฮะ เป็นเป็นคล้ายๆออฟโรดจะเป็นแบบลูกรังลูกถนนดินแดงนะฮะ ซึ่งผมจะใช้เป็นเกียร์ เอช โฟร์ นะฮะ เอช โฟร์ เนี่ยจะเป็นแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ จะเหมาะกับการขับขี่แบบถนนแบบนี้นะครับ ถนนดินแดง โอเคครับ เริ่มเลยฮะ ก็เข้าเกียร์ที่เกียร์ D นะครับผมความเร็วที่ผมจะใช้เนี่ยจะผมจะใช้ความเร็วไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าเน้นความปลอดภัย โหมดขับสี่นะครับ คือจริงๆอย่างเงี้ยครับ คือโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยเราไม่ใช้ก็ได้นะ เราใช้แค่ S เอส สอง ก็ได้ แต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยต้องใช้ครับพี่ คือเดือนหนึ่งเราต้องมีการใช้นะครับ เพื่อให้ฟันเฟืองเขาได้ทำงานนะครับ หนึ่งเดือนใช้ครั้งหนึ่ง ถามว่าโหมดขับขับสี่เนี่ยถ้าเราจำเป็นไหมถึงจะต้องใช้ขับสี่เนี่ย ก็จำเป็นครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องมีการออกไปเที่ยว หรือว่ามีการชอบในไลฟ์สไตล์แบบ adventure นะครับ ขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะฮะ โดยเครื่องยนต์ที่มีทั้ง วี เอ็น Turbo Intercooler นะครับ Turbo Charger มีการออกแบบใหม่นะครับ ให้ลูกใหญ่มากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกครับว่าเขาสามารถจะพาเราไปได้ทุกที่ครับ ไปดูระบบพวงมาลัยกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับพวงมาลัยเราเป็นแบบ อ่า Variable Flow Control นะครับ หรือว่าระบบ วี เอฟ ซี ฮะ จะมีน้ำหนักที่เบานะฮะ เบาแรงเรานะครับ เวลาควบคุมพวงมาลัยบังคับเลี้ยวนะฮะ สามารถเข้าโค้งได้อย่างง่ายดายครับ สามสอง
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็นะครับลองทดสอบสมรรถนะนะครับต้องบอกว่า feeling ตอนนี้เนี่ยโอ้โหไม่อยากจะปล่อยพวงมาลัยเลยครับด้วยความเบาของพวงมาลัยนะฮะแล้วก็ความเท่นะครับเราสามารถ control พลังขุมกำลังที่ความเป็นแรงม้าที่เยอะมากครับแต่เราสามารถควบคุมได้โดยง่ายมากเลยนะครับ
คันนี้เป็น สองจุดแปด ครับพี่หน่องตัวนี้เราปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่นะครับ
ครับ
อย่างที่พี่หน่องขับมาเมื่อกี้ครับ แรงบิดของเขาเนี่ยเราใช้ยังไม่หมดเลยนะครับ แรงบิดรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่า การใช้งานในการออกตัวเนี่ย แล้วก็ใช้ความเร็วในการอัตราเร่งออกไปเนี่ยนะครับ ขับได้อย่างมั่นใจแล้วก็ออกตัวดีมากครับ
ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกรอบนะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าอัตราเร่งนะครับอย่างที่คุณผู้บอกนะครับมันมีความเต็มไปด้วยพละกำลังจริงนะครับและเรารู้สึกนะครับยิ่งเร็วเรายิ่งปลอดภัยนะครับแม่
เบรกมั่นใจนะครับพี่
มั่นใจมากเลยครับ
ครับ